มาแล้วเอาสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ ตัวมูลงานเลี้ยงน้ำชากันนะครับ น้องๆนี่นะ ก็เป็นตัวนี้ ลุงเพิ่งได้มานะครับ ที่ ID ที่3เป็นตัวของแฟนลุงนั่นเองนะ เริ่มจากมูลช่างทำหมวกนะครับ ก็อัปเกรดเป็นมูลงานเลี้ยงน้ำชานะครับ เป็นร่าง อุลต้านะครับ นี่นะ กว่าจะได้มาก็ต้องมาผลิต วัตถุดิบ อะไรกันบ้างนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทดลอง เดี๋ยวไปทดลองใน PVP นะครับ2ไม้ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดขึ้นไปก่อนนะครับ skill เนี่ยมีทะลุอมตะด้วยนะ น้องคิวบอยก็แนะนำมาว่าตัวเนี้ยมันมี skill คล้ายๆรีวายนะครับทะลุอมตะต่อเนื่องด้วย นี่นะครับก็มาทดสอบการ PVP กันก่อน จะเห็นว่าเราเจอโทวะโหดเหมือนกันนะครับยืน ดูที่ตัว มูลงานเลี้ยงน้ำชาสามารถยืนได้นะครับซึ่งลุงไม่ได้ใส่เลือดเลย นะครับก็เป็นการหลบ skill ค่อนข้างที่จะเยอะ ใส่เกียร์7ดาวตรงกลางเป็นรองไอถุงเท้ามานะครับเนี่ยนะ ทุกตัวที่ออกมา ก็ยังคงยืนได้อยู่นะครับในช่วงแรกๆโดน freeze ไปปุ๊บ นี่ครับ ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยนะครับแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรเลยนะ รวมถึงตัวของลุงก็ สบายๆเอาชนะไปแบบ no item ไปเลยนะครับ นี่ขึ้นมาเลยนะครับทอง3ทดสอบให้ดู2ไม้นะครับเนื่องจากขนนกสีลุงมีอยู่แค่2มีอยู่แค่4นะครับนี่ก็มาเจอเซตซึนะแม็กด้วยแล้วก็โทวะแม็ก240ทดสอบให้ดูกับทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าทดสอบกับทีมที่ไม่แกร่งครับเขาก็ตึงเหมือนกันนะครับมีบัฟมาช่วยด้วย นี่จะเห็นว่าเขาก็มานี่ดันมาแล้วนะครับ ตัวมูลงานเลี้ยงน้ำชาธาตุไฟ ตายเหมือนกัน เนื่องจากโดน ธาตุน้ำเขาอัดมาหนักนะ นี่ เขาฟรีดมาพัดมาแล้วก็ต้องกลับนะครับใช้ไอเทมให้ได้จังหวะ ในช่วงนี้เขากดอมตะมาเราถ้าเราไม่ใช้ไอเทมเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ ช่วงนี้โดนคีโดนคี โดนคีอามงอาม่านี่เห็นไหมครับยืนดันมาได้นะครับ นี่แค่เวลแค่นี้เองนะขนาดเวลแค่นี้นะ140ยังยืนอยู่นะ ขนาดเจอธาตุน้ำแข็งๆเขาเราไม่ไหวอะครับนะโดนจุกๆเลยโดนจุกๆเลยเมื่อกี้ลุงแคปหน้าจอไปนิดนึง นี่ฮะจะเห็นว่าโหยืนได้สบายๆรับรองใครมีตัวนี้ไปปั้น hyper ไปปั้น max ได้เลยนะครับรับรองเนี่ยอยู่กันอีกยาวๆ นะครับชนะไปนะครับขอขอบคุณการรับชม คลิปนี้ด้วยนะเป็นประโยชน์อย่างไรก็คอมเมนต์กันมานะครับใครมีความคิดเห็นต่างยังไงก็ บอกกันมาได้นะส่วน skill ออกกี่จุดอะไรอย่างเงี้ยใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ลุงดูไม่เป็นนะครับว่า skill ของ Ranger ตัวนี้ออกกี่จุด อะไรยังไงนะครับก็อธิบายกันมาให้ลุงเข้าใจบ้างก็ดีขอบคุณการรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ